เอาละครับผมก่อนไปรับชมคลิปก็ฝากนิดนึงครับพอดีเมื่อคืนผมคั้นน้ำผึ้งครับก็ได้4 ขวดนะครับผม ก็ใครที่สนใจก็ ทักแชทเข้ามาหรือว่าเข้ามาทักในเพจครับเมาผจญภัยที่บ้านนอกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ YouTube นะครับใต้คลิปนะครับผม ทิ้งลิงก์เพจไว้ให้นะครับทิ้งชื่อนะครับทิ้งลิงก์ไม่ได้ทิ้งอยู่แล้วมันไม่ให้ทิ้งไว้ครับผมเดี๋ยวฝากชื่อไว้ให้ครับก็สนใจทักเพจเข้ามานะครับขวดละ400 บาท1 ขวด450รวมส่ง2 ขวด800ครับ3 ขวด 1,200ครับผม2 ขวดขึ้นไปฟรีค่าจัดส่งครับผม ฝากด้วยครับผม จุงกระอเมมาบนกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับวันนี้ผจญภัยที่บ้านนอก พามาหาผึ้งแล้วก็ปลาไหลครับหมายเก่าหมายเดิมที่เคยหาปลาไหลไว้ครับแต่ยังไม่เคยหาผึ้งครับผม ก็มาซ้ำหมายเดิมนะฮะมาดูตรงนี้ไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว มาเจออยู่ 3-4 รูรูสวยๆเท่านั้นเลยครับเดี๋ยวเราไปใส่กัน นะครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขอให้ FC ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บไม่จนเนาะ โอเคไหลเงินทองไหลมาที่มาขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยดีกว่า บางช่วงบางตอนอาจจะต้องตัดเสียงออกและพากแทนนะครับผมเพราะว่ามีเสียงเพลงขออภัยด้วยครับผมไปกันลุยเลยครับ รูแรกที่หาเจอครับรูนี้ครับผมเดี๋ยวเราใส่เลยครับผม อันนี้เอานะครับผม โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็เอาครับไปครับ รูที่สองครับนี่ครับ ไปครับใส่เลยครับ โอเคครับ หย่อนเลยครับผม โอ้ดูครับแทงเนื้อไป มา จะเสียเวลาอะไรขนาดนั้น เอาครับเทแทงครับ เอาละ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ นี่ไง มีตัวแน่นอนครับตัวนี้ครับ น้ำขึ้นน้ำลง น้ำพุ่งออกมาครับ เหยื่อ หมูแดงติดมัน โอเคครับ สนอมสนอม แทงไปครับ ในแค่นี้ครับผม ไม่ว่ากัน เอาละโอเคครับผม ประมาณนี้1-3 รูมิ้มรังแรกมาแล้วครับผม หัวน้ำใหญ่มากครับผม เหตุผลที่บอกว่าใหญ่มากเพราะว่า เพิ่งปิดหัวน้ำไม่มิดแบบ เรียกว่าไม่ปิดเลยจะดีกว่าครับผมอยู่ข้างหน้าผมนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมไป หัวน้ำสุดยอดครับมาแล้วครับมาแล้วครับรังแรกครับผมมาแล้วครับผม ครับ เอาละ เรียบร้อยครับผมนี่อยู่นี่ครับ โอ้โห ไม่รู้ว่ารังแก่หรือยังครับแต่ว่าเขาไม่ปิดไม่ยอมปิดหัวน้ำครับ อ่ะโดนได้นะครับผม เปิดทางก่อน สักครู่นะครับ นี่ครับผมจะล้างนะครับแต่น้ำหวานปิดตานะครับผม ใหญ่มากครับผม สุดยอดเลยมีมดแดงเต็มเลย เพียบเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดเลยครับผม กิ่งไม้จะบังหน่อยนะครับผมบังกล้องนะ ขออภัยนะ ว้าย มาแล้วครับ เหมือนย้ายไปรังอื่นแล้วพี่น้องโอ้ เหมือนเขาย้ายไปรังอื่นแล้วล่ะส่วนหนึ่งครับที่เขาปิดนิมิตครับ เขาย้ายไปทำรังใหม่แล้ว โอ้โหหัวน้ำหนักมาก โอ้ยหัวน้ำหวาน เกินเบอร์ครับ ตัวผู้เต็มเลย มาแต้มแรกครับผม ดูครับดูหัวน้ำหวานโอ้ยขออภัย ดูหัวน้ำหวานครับ ใหญ่มากครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผมดูครับ เกือบเต็มนะหนักมากเลยนะนี่ สุดยอดครับผมไปครับหาต่อครับโอ้โหหลังที่สองครับ สำแขนอีกแล้วพี่น้อง ใหญ่มาก โอ้สุดยอดเลยครับผม มาเดี๋ยวไปดูเลยว่าน้ำหวานจะเป็นยังไงครับผม สำแขนครับผมไปครับผม โอ้หลังเบลอเลย เดี๋ยวขอตัดก่อน ตัดทางเข้าก่อน เอาละ นี่ครับหลบอยู่นี่ครับ เอาละ ส่งควันไปแล้วพี่น้อง เอาละเดี๋ยวขอดูตรงก่อนมีไหม คือมี2-3 ลังครับ ไม่เห็นนะ แม่อุ้ย เกือบตัดสลิง ตกใจหมดเลย นี่ครับผมโอ้โห น้ำใหญ่ครับ ใหญ่แล้วครับ ใหญ่อย่างนี้อีกแล้วโอ้โห สุดยอดครับผม เอาละ ค่อยๆเผยโฉมออกมา นี่ครับผม เป็นไงทุกคน สวยไหม สุดยอดนะสวยนะ นี่ครับ โอ้โหสุดจัดสุดจัด สวยสวยสวย โอ้โห แจ่มเลยครับ เอาละโอเค เราตัดนะครับ นี่ตัดกิ่งอุปสรรคออกก่อน ดูให้รอบๆก่อนนะครับเวลาจะตัดกิ่งคอนออกมานะ ดูให้รอบๆก่อน เอาละ เวลาดึงออกมาหัวน้ำอาจจะขาดได้ครับผมโดนประจำ นี่ ครับผม นี่ครับโอ้สวยมาก สุดจัดจริงๆโอ้ยโดนอีกแล้วหนึ่งดอกครับ โอ้กลิ่นเหล็กในหอมฟุ้งเลยครับ นี่ครับผม เอาละครับ อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับผมมีเสียง เขาประชาสัมพันธ์ทำบุญนะครับผมโอเคครับโอเคครับผมร้านที่3ครับ จากรังแรกที่ชี้ปลายคนมาทางนี้ครับผมหาไม่เจอว่ารังมันอยู่ไหนครับพอผมเดินไปใต้ต้นมะขามส่องลงมาใต้ต้นโอ้โห รังเบ้อเร่อเลยพี่น้องอยู่ตรงนี้ครับ จากปลายคอนรังแรกที่ชี้มา ในที่สุดก็หาเจอครับผม รังใหญ่มาก นี่ครับ โอ้โหอันนี้ไซโลครับผม ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาครับไซโลครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพาไปดูครับเอาละโอเค ไปดูครับ โอ้รังแก่แล้วพี่น้อง รังแก่ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดทางแป๊บนึง ผึ้งดุนะครับผมใช้ทูบไม่ได้นะครับบ้านพี่ผลผึ้งไม่ดุใช้ทูบได้ รังใหญ่ๆก็ใช้สัก2ทูบ3ทูบ2ทูบ2-3อันนะครับ อันนี้กี่อันก็ใช้ไม่ได้ครับควันมันน้อยครับ ใช้แบบนี้เอา โอ้โห ใหญ่อีกแล้วพี่น้องโอ้โหสุดยอดครับ แม่ อลังการงานสร้างครับผม ไปหลบอยู่นี่นี่เองครับปลายคอนครับ นี่ปลายคอนชี้ไปนู่น <laughs> โอเค ยอดเลยครับผม มีแต่รังใหญ่ๆครับ โอ้โห สวยงามจริงๆครับผม ยอ น่าจะติดอะไรแล้วนะ โอเคผมกำลังจะตัดนะครับ เคลียร์ที่ก่อน นี่ไงนี่ไง นี่ นี่ เอาละ เอาละเรียบร้อยครับ นี่ นี่ ล้ม สลัดครับผม สลัดตรงนี้ โอ้โหหัวน้ำ หัวน้ำโคตรใหญ่ หัวน้ำใหญ่มาก โอ้คักคักคักพี่น้อง ใหญ่มากครับ ใหญ่ปิดตาสนิทแล้วก็หนักด้วยครับผมโอ้หนักสุดๆเลยครับผม โอ้ยแน่นอนจริงครับวันนี้3ดังนะครับ ใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับผม ไปครับหาต่อครับโอ้โหดูเหงื่อครับผม แดดร้อน หลังที่4ครับกว่าจะเจอครับ ขี่รถหาไปฝั่งนู้นตั้งนานพี่น้องหาไม่เจอครับไม่เจอสักรังเลย ไม้อย่างสวยเป็นคลองที่ ชาวบ้านเขาไม่ตัดต้นไม้เลยนะ ว่าดีมากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน รังสวยขนาดไหนไปครับ ร้อน <laughs> ไป จุดควันไปแล้วครับควันไปโดนรังแล้วนะ เสียง ปีกขยับฮือฮือฮืออยู่ นู่นน้องโอ้โหหัวน้ำครับ มันเทิงครับผมหัวน้ำแบบนี้เจียวไปเลย เกาะต้นอะไรไม่รู้ เอาละโอ้โหปิดตาสวยครับ สุดยอดครับผม ขอเปิดทางแป๊บนึง โอ้โห ดูหัวน้ำครับปิดตาสนิทครับ น้ำปิดตาสนิท โอ้ สวยนะนี่สวยมากเลยครับ เอาละ ค่อยตัดครับผม โอ้โหหมานๆครับสี่รังแล้ว ถ้ากล้องขยับไปขยับมาขออภัยนะครับ ผมหลบกิ่งกลัวมันจะมาขูดกับหัว กล้องครับ แต่กล้องลาย เอาละ กระบอกควันหลบก่อน เดี๋ยวกระบอกควัน เอาละ กับกิ่งสาบเสือครับ นี่ มาแล้วครับผม มีอะไรเกาะไหมไม่มีนะ เอาละ นี่ครับผม สนอมครับ สวยงามครับผม หัวน้ำเต็มเอ็ดเลยครับผม ดีดีดี <laughs> หลังที่สี่ครับผมอ๋อมีหยดเลยด้วยอ่ะโอเคครับผม สวยงามครับไปแพ็คครับผมเอาละครับทุกคน โอ้ย ถึงเวลากลับบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูเบ็ด กันก่อนนะครับผม ไม่รู้กินไหมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ ไหนชื่อเฮ้ยโอ้โห อย่างนี้ก็หมานสิครับพี่น้อง นี่ตึงครับผมเดี๋ยวขอดึงดูก่อนว่าติดไหม เฮ้ยน้ำขยับอย่างนี้ มีสิทธิ์ครับผม มีสิทธิ์หลุด <laughs> คายครับ ไม่ติดครับผม ในชื่อเฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็ตึงครับผม เอาอันนี้ตึงแพะนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม ดูว่าจะได้ไหม ว่าเหมือนจะหลุดครับผม โอ้โห มีแต่ ลากไปแต่ไม่ยอมกลืนครับ ลากแต่ไม่ยอมกลืนพี่น้อง <laughs> กินแต่ไม่โดนครับ เซ็งเลยพี่น้อง เอ้าอ่ะอันนี้ก็ตึงอยู่แล้วครับผมดูไอ้ตัวนี้จะติดไหม ทุกคน เอา ไม่ดึงกลับครับแต่แน่นครับผม กูว่าไปเกาะอะไรอีกแล้วนี่ มันลากไปเกาะไม้อีกแล้วนี่น้อง นี่ดึงไม่ขึ้นครับ หลุดแล้วผมว่าไม่ติดหรอก โอ้โหไม่ติดครับ โอ้โห3 รู ไม่ได้สักตัวเลยครับผมโอเคพี่น้อง ขออนุญาตกลับบ้านก่อน โอ้ยร้อนมาก ปลาไหลไม่ได้สักตัวเลย นะครับโชคดีได้มิ้มมา5 รังประมาณ 4-5 รังครับผมมีรังนึงที่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าถ่ายไม่ได้ มันขึ้นบนกอไผ่ถ่ายยากมากแต่รังเล็กนิดเดียวครับรังหอยโข่งนะครับผม ก็ประมาณ 4-5 รังนะถือว่าหมานอยู่นะครับผม แล้วก็เหนื่อยมากร้อนมากกินน้ำเอาน้ำมา4 ขวดหมดเกลี้ยงเลยพี่น้อง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามและแชร์ด้วยครับผม นี่ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย เราคลัง